ยันม่าเลือกจังหวัดขอนแก่น จัดฉลองครบรอบ 45 ปีในประเทศไทย เปิดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในงาน YANMAR SHOW FEST 2024 สุดล้ำนวัตกรรมเครื่องกลทางการเกษตร เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคซ์ขอนแก่น ได้มีพิธีเปิดงาน YANMAR SHOW FEST 2024 มีนายศิริวัฒน์ พินิจวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายเรียวสุเกะ ยามากุจิ ประธานกรรมการบริหารบริษัทยันม่า เอส.พี จำกัดร่วมกันเปิดงาน YANMAR SHOW FEST 2024 ฉลองครบรอบ 45 ปียันม่าประเทศไทย พร้อมเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าหน่วยงาน ภาครัฐ เอกชน และผู้ประกอบการร่วมงาน ซึ่งงานจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-5 ตุลาคม 2567 สำหรับงาน YANMAR SHOW FEST 2024 ณ จังหวัดขอนแก่น มีการจัดแสดงสินค้า พร้อมสาธิตการใช้งานเครื่องจักรกลการเกษตร นิทรรศการเกี่ยวกับนวัตกรรมการเกษตร และความบันเทิงมากมายภายในงาน มีการจัดแสดงเครื่องยนต์เรือ และอุปกรณ์การผลิต นิทรรศการพิเศษจะเน้นถึงนวัตกรรมต่างๆของบริษัท ผู้เข้าร่วมงานสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของยันม่าผ่านการแสดงแบบ Interactive รวมถึงแทรกเตอร์รุ่นครบรอบ 45 ปี และแทรกเตอร์ไฟฟ้าต้นแบบ e-Concept รวมไปถึงโซลูชันที่ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ จากเทคโนโลยีดีเซลขนาดกระทัดรัดเป็นแรงขับเคลื่อน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมพิเศษให้ได้พบปะกับพรีเซนเตอร์ณเดชน์ คุกิมิยะอีกด้วย ทางด้านนายเรียวสุเกะ ยามากุจิ ประธานกรรมการบริหารบริษัทยันม่า เอส.พี จำกัดกล่าวว่า กว่า 45 ปีที่ผ่านมา ยันม่าเป็นพันธมิตรที่เกษตรกรไทยให้ความไว้วางใจ โดยนำเสนอเครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยและออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และคำนึงถึงความยั่งยืน นับตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยในปี พ.ศ. 2521 ยันม่าเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการเกษตร และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของเกษตรกรยุคใหม่ ด้วยความมุ่งมั่นในคุณภาพ ความทนทาน และการบริการที่ยอดเยี่ยม ทำให้ยันม่าสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้นำที่น่าเชื่อถือและก้าวล้ำในภาคการเกษตร
ヤンマーとしましては、このタイで1978年にビジネスをスタートさせていただきました。これは我々の根幹でありますディーゼルエンジンの販売、製造販売からスタートしました。これはプロダクトだけではなく、創業者の山岡孫吉の精神でもあります。労働者をなんとか楽にしてあげたいというところからスタートしています。この45年間、このタイのマーケット、お客様の変化に合わせて提供する商品、それからサービスも変化をさせてきました。そして、この考え方はこれからも何ら変わることはないというふうに思っていますが、さらに、付加価値の高い商品サービスを提供していきたいというふうに思っています。
ครับก็ท่านประธานให้สัมภาษณ์ว่านะครับ45 ปีที่ผ่านมาของยันมานะครับเราเริ่มต้นก่อตั้งในประเทศไทยในปี 2521 นะครับโดยที่เริ่มต้นจากการจำหน่ายเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแบบแนวนอนนะครับซึ่ง การเริ่มต้นธุรกิจยันมาเนี่ยก็จะมาจากสิ่งที่ท่านที่เป็นปณิธานของผู้ก่อตั้งยันมาก็คือคุณ ยามาโอกะนะครับมาโงคิจินะครับโดยที่ท่านเนี่ยมีปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือให้เกษตรกรนะครับที่ต้องทำงานหนักเนี่ยได้ทำงานอย่างสะดวกสบายขึ้นแม้สักนิดก็ยังดีนะครับและยันมาเองก็สืบสานจิตวิญญาณนี้มาโดยตลอดนะครับโดยการที่มีการพัฒนาทั้งสินค้าแล้วก็การให้บริการเนี่ยเปลี่ยนแปลง สอดรับกับทางตลาดตลอด 45 ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็จะทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับโดยที่เราจะเพิ่มในเรื่องของการที่จะเข้าใกล้ชิดลูกค้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ให้การบริการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจเราให้เราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการให้บริการหลังการขาย
ตลาดในประเทศไทยเนี่ยเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เป้าที่เราวางไว้ไหมคะ
タイでのビジネスは一応計画の通りに進んでいるのでしょうか。
はい。今のところのお客様の変化、先ほど申し上げましたけれども、我々はお客様に合わせた、ソリューションを提供で、今はできているかなというふうに考えています。そして、これはこれからも、しっかりお客様の声を聞きながら、お客様に付加価値の高いサービス、商品とサービスを提供していきたいということで、今まではこれからは順調に、これからも、精一杯お客様の期待に応えられるように頑張っていきたいと思います。
ก็ต้องบอกว่านะครับเราก็ยังทุกอย่างธุรกิจยันมาในประเทศไทยก็ยังดำเนินไปตามแผนนะครับด้วยการสนับสนุนอันดีจากทางลูกค้านะของเราซึ่งเพราะว่าเรามีการปรับตัวตลอดเวลานะครับให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ตลอดเวลาแล้วก็จากนั้นไปเนี่ยก็คาดหวังว่าเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าด้วยดีนะต่อไปซึ่งตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนของธุรกิจที่ยันมาดำเนินการอยู่ครับ